พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การดำเนินชีวิตในวิถีใหม่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับนับวันเวลาใกล้จะสิ้นปีมาเหลืออีกไม่กี่วันถ้านับเป็นชั่วโมงคูณเข้าไป24ชั่วโมงคูณจำนวนวันก็เหลือไม่กี่ชั่วโมงนะครับนับเป็นนาทีก็ดูเหมือนว่าจะเยอะขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ดูแล้วเนี่ยช่วงเวลาต่างๆก็เริ่มย่นสั้นเข้ามาทุกขณะนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีพี่น้องคุณผู้ฟังหลายท่านมีความรู้สึกคล้ายๆกับผมหรือเปล่านะครับ เวลาเราทำงานจับนู่นจับนี่ทำไปเรื่อยๆจนไม่ได้คิดไม่ได้กังวลไม่ได้นับปฏิทินไม่นับวันเวลาอะไรเนี่ยนะครับพอเรารู้สึกตัวอีกทีโอ้โหจะสิ้นเดือนแล้วพอเรารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งผ่านมา6เดือนแล้วภายใน1ปีนับอีกทีหนึ่งอย่างตอนนี้นะครับเหลือไม่กี่วันก็จะผ่านปี 2020 ปี 2563 ไปแล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกว่าวันเวลามันไปเร็วๆนะครับมันบินผ่านไปหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอายุอานามากแล้วนะครับอะไรมันก็ผ่านไปไวหรือเป็นแบบนั้นก็ไม่ทราบนะครับซึ่งผมเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าที่ได้ตรัสไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่90นะครับที่สอนเราให้รู้จักในการนับวันเวลาชีวิตของเรานะครับเราสามารถที่จะนับวันเวลาแล้วขอบพระคุณพระเจ้าตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาว่าเราได้รับสิ่งดีมากมายแม้ทุกข์บ้างสุขบ้างโศกเศร้าบ้างยินดีบ้างเสียใจบ้างคละเคล้ากันไปเมื่อหักรวมกันแล้วนะครับเมื่อเรานับรวมกันแล้วพระพรของพระเจ้าท่วมท้นมีมากกว่าความทุกข์ยากลำบากต่างๆนั่นคือการรู้จักนับวันเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในพระคำของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะได้คิดและมีสติในเรื่องนี้มีปัญญาในเรื่องนี้นะครับอย่าให้เราเป็นคนที่ไม่รู้จักคิดไม่รู้จักในการที่จะใช้เวลา บางครั้งผมไปที่โรงพยาบาล ผมก็ได้เห็นผู้สูงอายุผู้อาวุโสนะครับ มีสายห้อยพรุงพรังสายอากาศ สายดิน สายน้ำสารพัดเลยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนั้นก็คือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้ คนเจ็บไข้ได้ป่วยเหล่านี้นะครับ ท่านก็พยายามควักเงินที่เก็บสะสมไว้ที่ลูกหลานให้เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวย นั่งคุยกันซื้อกันหลายแผ่นหลายใบเลยนะครับ ซึ่งตามความคิดทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ เป็นความชอบความพอใจส่วนตัวของท่านเหล่านั้น เพียงแค่ผมได้บทเรียนว่าอายุอานามขนาดนั้น สุขภาพร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรนะครับ มีความเจ็บป่วยอาการหนักพอสมควรเลยทีเดียว แม้ว่าท่านจะได้เงิน10ล้าน100ล้านขึ้นมา ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้ท่านมีชีวิต มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายจากความป่วยไข้ และมีอายุยืนนานต่อไปได้แค่ไหนอย่างไร ซึ่งนั้นก็เป็นเพียงมุมมองที่ผมนำมาสังเกตและผนวกกับคำกล่าวของสตีฟ จ็อบส์นะครับ ซึ่งท่านได้เขียนบทความข้อคิดเอาไว้ก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิต บอกว่าบางครั้งเมื่อท่านนอนเจ็บป่วยอยู่บนเตียงที่ราคาแพงที่สุด นั่นก็คือเตียงคนไข้นั้นทำให้ท่านมองเห็นว่าความร่ำรวย การวิ่งหาความมั่งคั่งร่ำรวยจนไม่หยุดยั้งนั้น มันทำให้ชีวิตของมนุษย์กลับกลายเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่บิดเบี้ยวไป คุณผู้ฟังครับ ความร่ำรวยอาจจะเป็นเพียงแค่ชัยชนะในชีวิตของมนุษย์ในยามที่มีลมหายใจเท่านั้น แต่มันไม่สามารถนำติดตัวไปที่ไหนได้ตลอดไป และท่านยังบอกอีกนะครับว่าท่านสามารถที่จะมีเงินมีทองจ้างคนขับรถ จ้างคนทำงาน จ้างคนทำสวน จ้างคนมาดูแลอะไรต่างๆให้ได้ แต่ไม่สามารถใช้เงินจ้างใครให้มาเจ็บป่วยแทนตัวเองได้ คุณผู้ฟังครับจากเรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่กล่าวเอาไว้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการนับวันเวลาที่เรามีอยู่นั้นนะครับ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 90 นะครับ ผมจะขออนุญาตอ่านตั้งแต่ข้อที่ 5 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งได้กล่าวว่า พระองค์ทรงกวาดมนุษย์ไปเสีย เขาเป็นเหมือนความฝัน เหมือนหญ้าที่งอกขึ้นใหม่ในเวลาเช้า ในเวลาเช้ามันก็บานออกและใหญ่ขึ้น ครั้นเวลาเย็นก็ร่วงโรยและเหี่ยวไป เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายถูกความกริ้วของพระองค์ผลาญเสีย ข้าพระองค์ก็เดือดร้อนเพราะพระพิโรธของพระองค์ พระองค์ทรงตั้งความผิดบาปของข้าพระองค์ไว้ต่อพระพักตร์พระองค์ ทรงตั้งบาปลับๆของข้าพระองค์ไว้ในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ วันทั้งปวงของข้าพระองค์ทั้งหลายสิ้นไปใต้พระพิโรธของพระองค์ กำหนดปีของข้าพระองค์สิ้นสุดลงอย่างเสียงถอนหายใจ กำหนดปีของข้าพระองค์คือ70หรือสุดแต่เรื่องกำลังก็ถึง80แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่งานและความลำบากไม่ช้าก็สูญไป และข้าพระองค์ก็จากไป ผู้ใดจะทราบถึงฤทธิ์ความกริ้วของพระองค์และพระพิโรธของพระองค์ ตามความเกรงกลัวพระองค์ ขอพระองค์ทรงสอนให้นับวันของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงหันมาเถิดพระเจ้าข้า หรือยังอีกนานเท่าใด ขอทรงมีความสงสารบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มในเวลาเช้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาของข้าพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีให้มากวัน เท่ากับที่พระองค์ได้ทรงให้ข้าพระองค์ทุกข์ยากนั้น และให้มากปีเท่ากับที่ข้าพระองค์ได้ประสบการร้าย คุณผู้ฟังครับสิ่งดีสิ่งร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้ามีพระประสงค์ที่อยากจะให้เราเติบโตเข้มแข็งในความรักของพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับตอนแรกนั้นมาจากพระธรรม1เปโตรบทที่5ผมจะขออ่านตั้งแต่ข้อ5เป็นต้นไปจนถึงข้อที่10นะครับซึ่งมีความดังนี้ว่า ในทำนองเดียวกันท่านที่อ่อนอาวุโส ก็จงเชื่อฟังคำของพวกผู้ใหญ่ อันที่จริงให้ท่านทุกคนมีความถ่อมใจในการปฏิบัติต่อกันและกัน ด้วยว่าพระเจ้าทรงเป็นปฏิปักษ์กับคนเหล่านั้นที่ถือตัวจองหองแต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงสงบใจลงจงระวังระไวให้ดี ด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อสู้กับศัตรูนั้นด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ เพราะว่าพวกพี่น้องทั้งหลายของท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน และเมื่อท่านทั้งหลายได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้ว พระเจ้าผู้ทรงพระคุณล้ำเลิศผู้ได้ทรงเรียกให้ท่านทั้งหลายเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ในพระคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้น และในพระธรรมโรมบทที่12ข้อ2ได้กล่าวว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม และจากพระธรรมมีคาบทที่6ข้อ8ได้บันทึกเอาไว้ว่า มนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้กระทำความยุติธรรมและรักสัจจกรุณา และดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า คุณผู้ฟังครับขอให้พระสัญญาของพระเจ้าที่เราได้อ่านร่วมกันผ่านไป 2-3 ตอนนี้นะครับคอยกระตุ้นหนุนใจเราทั้งหลายที่จะมีความเชื่อเข้มแข็งบากบั่นอดทนต่อไปนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นและจะไม่ยั่งยืนอยู่ตลอดไปเหมือนที่เราเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าฟ้าหลังฝนนั้นจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นท้องฟ้ามักจะงดงามเมื่อหลังจากฝนได้ตกแล้วก็ผ่านพ้นไปพายุผ่านพ้นไปแล้วท้องฟ้าที่สดใสความงดงามต่างๆก็จะเกิดขึ้นแน่นอนครับพระคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวเอาไว้ใน1เปโตรบทที่5ข้อที่10นะครับว่าและเมื่อท่านทั้งหลายได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้ว พระเจ้าผู้ทรงพระคุณล้ำเลิศผู้ได้ทรงเรียกให้ท่านทั้งหลายเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ในพระคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้น คุณผู้ฟังครับนี่เป็นคำหนุนใจเป็นสิ่งที่ท้าทายเราทั้งหลายที่จะลุกขึ้นดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ วันหนึ่งเราจะตื่นขึ้นในความจริงที่แตกต่างกับปัจจุบันนี้การล็อกดาวน์จะไม่มีอีกต่อไป การถูกกักกันตัวการรักษาระยะห่างการเว้นระยะห่าง การใส่หน้ากากอนามัยและสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคนี้ก็จะหายไป เรามีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชีวิตที่เรียบง่าย ก็จะกลับคืนมาและความสุขความชื่นชมยินดีจะกลับมาเติมเต็มในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยความหวังใจด้วยความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์เลวร้ายต่างๆเหล่านี้อย่างมีชัยชนะตามที่พระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ความหวังใจและฟื้นฟูค้ำจุนจิตวิญญาณของเราความเชื่อของเราเอาไว้นะครับเพื่อเราจะสามารถตั้งมั่นคงอยู่ได้จนถึงวันเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสรับศักดิ์ศรีรับพระพรของพระองค์ครับ คุณผู้ฟังครับขอให้ฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตควบคุมชีวิตและเปลี่ยนแปลงความประพฤติเปลี่ยนแปลงท่าทีของเราให้ยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้ารักพระเจ้าและยึดมั่นอยู่ในความเชื่อของเราอย่างรากลึกในพระองค์ตลอดไปครับ ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับพระพรทั้งสิ้นที่เราได้เรียนรู้ได้รับด้วยกันจากพระคำของพระองค์นั้นจงเป็นของคุณผู้ฟังทุกๆท่านตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้และตลอดไปจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าสถิตอยู่และอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับโลกอันมืดมน โลกนี้น่ากลัวอาธรรมเลวร้ายแยบยนพระเจ้าทรงสร้างโลกมา แต่ซาตานผีมารมันเข้าครอบครอง ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมช่วยส่องโลกให้เรืองรอง โลกแสนชั่วช้า หมู่มารรานรู้ใครยองพระธรรมคือกฎแห่งทอง เพื่อปกครองพิภพสันติสุขและยืนยง โอ้พระธรรมพระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของ ข้าอยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรือนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์ โอ้พระธรรม พระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรียนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์